หมอแคนกูกำลังมันหมอแคนเลย
วันนี้ จะพามากินส้มตำแซ่บแซ่บนัวแซ่บนัว
พูดดังๆไปเลย
บ่แซ่บ
สองกะละมัง
บ่แซ่บ เค็มเว้ย ปลาร้าเค็ม
คนก็เค็ม
อืม
รถกูแอล
อร่อย
ใช่ไหม
แก้มกับปลา
ป้ายแดง
สาวหยงกินแซ่บ
เออ คิดช่องออกแล้ว เออ สาวหยงกินแซ่บ
สาวหยงแดกเรียบ แม่มึงอะ
ได้ยินนะนะ
ได้ยินจะสร้างเหรอ
อร่อย
เดี๋ยว
แก้มใบมะยม
เดี๋ยวมีมือปริศนาไป
ไม่เป็นไร กินเลย อร่อยมาก
อืม
ประชันสองอ๋อ
เลิศไปอีกจ้า
อร่อยมากค่ะ มาเด้อกินส้มตำ
ปลาเค็ม
ปลาเค็ม <laughs> ปลาเค็มส้มตำเค็ม แต่อร่อย ไม่เค็มพูดเล่นพูดเล่น มาจ้ากินส้มตำ
ไลฟ์สดเหรอ